ให้เสียงภาษาไทยโดย ไมค์ดำ สตูดิโอ ว่าไงพรรคพวก ฉันเป็น engineer เป็นผู้ที่คอยแก้ปัญหา แต่ไม่ใช่ปัญหาความงามนะ เพราะแบบนั้นมันคือการเปรียบเทียบเชิงปรัชญาซะมากกว่านะ แต่ฉันแก้ปัญหาเชิงปฏิบัติ ก็อย่างเช่น ฉันจะจัดการกับไอ้พวกเศษสวะของสังคมที่พ่อแม่ไม่รักและมันชอบเข้าข้างหลังได้ยังไง คำตอบเหรอ ก็ยิงแม่งเลย แล้วถ้ามันไม่ได้ผลล่ะ ก็เอาปืนมาเพิ่มไง แบบเจ้า ป้อมปืนกลหนักรุ่นเก่าที่ฉันคนนี้เป็นคนออกแบบเอง และก็สร้างโดยฉันเอง และก็ได้แค่หวังว่า มันจะไม่ไปเล็งที่แก